ไอ้พวกพญาคงพญาครุฑก็มีใช่ไหม
จ้ะ
โอ้โห เนี่ยไอ้นี่คืออะไร เงิน
เงินอันนี้นะเขาเรียกว่าเงิน เงิน เงินลาดเงิน หลวงเงินอะไรนะเงินหลวงบอก เขาเขาบอก แต่เขาซื้อนะ
อยากได้เหรียญสมัยก่อนนะเนาะ
อันนี้นะเขาบอกว่า มันเป็นข้อนี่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 เจ็ดพันนี่ตัวนี้นี่ <coughs> มันเป็นเกล็ดเกล็ดเขาเรียกว่าคองูสิงนี่ เจ็ดพันตัวนี้ก็ขายมาแล้วก็เอาไว้อันหนึ่ง
อืม
อันนี้เงินเรือนี่เหมือนเรือนี่นี่ตัวน้อยนี่
แต่อันนี้ล่ะคืออะไร
ไม่รู้อันนี้มันเหมือนกับว่าเป็นมังกรนะตัวน้อยนี่นะลายมังกร
อ๋อ
แต่อันนี้แพงเหรียญนี้นะแพง
อืม
เดี๋ยวนี้ยิ่งแพงเสียดายได้ขาย น่าจะเหลือไว้จักสามสิบอันนะ
ใช่ไหมอยากเนาะ เจอร้านที่เขาโกงราคาเราเราเนาะแล้วก็
ขาย วันนั้นนะขายได้สามแสน
อันนี้ไปมีคนมาเข้าฝันอยู่เจออยู่ที่นา
แบบแบบว่าตอนนั้นน่ะ ก็ เงินก็ไม่มีเนาะ ก็ไปลงวัดลงวัดแล้วก็ไม่รู้ว่ายืมพี่ยืมน้องก็ยืมไม่ได้วันนั้นน่ะพี่สาวขายวัวน่ะ
อืม
ขายควายน่ะแปดหมื่นไปยืมสองหมื่นไม่ได้ลูกก็ไม่มีเงินเรียนเลยไปยืมชาวบ้านร้อยละสิบ
อืม อืม จ้ะ อืม
มานอนกลางคืนก็ฝันแม่เรียกว่า ลูกเอ้ย อย่าอย่าทุกข์อย่าร้อนเถอะไปเอาซะไหเงินน่ะจะไปอยู่กับพ่อแล้วอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
มันอยู่ที่ เสาเถียงอันที่สาม
จ้ะ
มันม
อืมี
อัน มีถนนไปแล้วก็ยื่นออกแกบอก
อืม
มันยื่นออกเวลาเราทำนาเนี่ยคนไม่ขุดได้ตรงนั้นน่ะจะเลี้ยวจะเลี้ยวนะ
อืม
ก็เลยเอารถไถไปปรับดูก็ออกมาไห
โอ้โห
ใหญ่สามร้อยเก้าสิบแท่ง
อืม
แล้วก็เงิน
เจอเงินโบราณสามร้อยเก้าสิบแท่ง
เงิน เงิน เงินอะไรนะ เงินเหรียญบาทใบบาทใบห้าบาทใบร้อย
เออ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 
นะ
โอ้ทุกวันนี้อยู่ไหมพวกใบอ่ะ
ก็มี ขายหมดแล้วค่ะ
โอ้โห
<laughs>
ขายหมดแล้ว
ฮะ
เขาให้ ใบละร้อยนะเขาให้ร้อยยี่สิบก็ขาย
อืม
ขายหมดแล้วก็ทำบุญให้แม่
ใช่ไหม
จ้ะ
เนี่ยหนูอยากได้เหรียญเนี้ย ขายเท่าไหร่เนี่ย
มันมีอย่างละเหรียญ
โอ
ขายหมด
้
วันนั้นน่ะได้เงินสามแสนนั่นน่ะ
โอ้โห
ก็เหลืออยู่
โอ้ให้หนูสักเหรียญเถอะเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นพ่อเป็นแม่ของเงินน่ะนะ
เออนั่นแหละ
เอากลับมาแล้วก็เอาอยู่บ้านแล้วก็ขายของนี่ขายไม่ได้ก็จะได้
อืมอืม
เหมือนกับว่าเรียกเงินมา อันนี้เหรียญบาทอันข้าราชการที่เก้านี่ตาพุทธ
สาธุ
เหรียญบาทข้าราชการที่เก้า
พศอะไร สสิบเจ็ดเอาหนูก็มีเหรียญหนึ่ง
เออ
สสิบเจ็ด
อันนี้มี สามสิบสองเหรียญแต่เอาให้เพื่อนหมด
อู้
<laughs> เขาบอกว่าอย่าออกรถอยากอะไรน่ะนะเขาให้เขาหมด
เขาบอกว่าถ้าออกรถไม่ต้องไปดาวเอาเหรียญนี้ไปดาวเอา
เออนั่นแหละก็ให้เพื่อนน่ะนะขายของนะ แต่ก่อนนะขายของนะได้เยอะ ได้เป็นห้าสิบหกสิบเหรียญหนึ่ง
หนูก็นักสะสมเหมือนกันนะ แต่ว่าอยากได้เหรียญเนี้ยมันหายังไม่ได้เนี่ย
ไหน
เนี่ยเนี่ยเหรียญเนี้ยไอ้หนูซื้อเนี่ย เอาเท่าไหร่ก็ว่าไป เหรียญอะไรเหรียญพญาครุฑค่ะเหรียญห้าบาท
ห้าบาท
จ้ะ หนูมีเหรียญบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนเด้อค่านั้นก็จะให้
จ้ะ
ช่วงว่างๆ ช่วงบ่ายๆ หน้าบ้านลุงพลครับ
จริงนะ
เออจะให้ถ้ามันมีอยู่สิบเหรียญแต่ว่าไม่รู้ว่าเอาให้ใคร
ป้าๆว่างๆนะฮะก็นั่งคุยกันเรื่อง
โอ
มันเหลือกี่เหรีย้ญถ้ามันเหลือ
สาธุ
สัพเพเหระ
เหรียญเดียวน่ะไม่ได้เด้อจ้าจ้า
จ้า เนี่ยเหรียญเนี่ยเหรียญห้าเนี่ยจ้าตาครูดจริง
เหรียญสิบตาคูดเหรียญห้าตาคูด
จ้า หนูอยากอยากเอาไว้ไงเพราะว่าได้เหรียญบาทแล้วเหรียญเหรียญห้าแบบตรงก็มีแล้วเหรียญไอ้เก้าแฉกอ่ะ
ก็ให้เพื่อน
นั้นมีแล้วแล้วเหลือไอ้เหรียญห้าตัวเนี้ยยังไม่มีก็เลยบอกว่า หนูเป็นคนมักเดินทางไงเขาบอกว่าถ้ามีเหรียญพวกนี้ขับรถขับรางแล้วมันจะปลอดภัยเพราะเราเยอะมากแล้วใช่ไหม
อืม ได้
ไม่รู้นะถ้าถ้าบุญของหนูมีก็อาจจะได้
เอออาจจะได้แต่รู้สึกว่า
เดี๋ยวไปดูจริงนะ
จ้าเดี๋ยวตอนเย็น
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวจะเปิดดู
พี่บอกว่าพี่ขายเท่าไหร่ก็ว่ามา
ครับ คนก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ
เอาเยอะๆ